ของดราม่าเกี่ยวกับนักบิดกันหน่อยครับ คือหลังจากที่มันมีกระแสดราม่านะครับว่าการแข่งขัน FMSCT หรือว่า Thailand Road Racing Championship 2024 นะครับเขาเหมือนกับแบบว่านักบิดหมายเลข 17 ไปเบียดนักกีฬานักบิดหมายเลข 29 จนพลิกคว่ำนะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุคาสนามเลยเนี่ยเดี๋ยวมาดูภาพกันคุณผู้ชมดู
ค่ะ อ่ะ นี่อุ้ย
อ่ะ โอ
โอ้โหเบียดแรงเลยนะคะแล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ยกไม้ยกมือแบบนี้เราไม่แน่ใจว่าเป็นสัญลักษณ์อะไรของเขาหรือเปล่านะ
้ คือจากภาพเนี่ยเขาบอกหมายเลข 17 เบียดหมายเลข
อืม
29 นะครับจนคว่ำล่าสุดนะผู้ปกครองเนี่ยก็ออกมาขอโทษแล้วก็น้อมรับคำขอโทษน้อมรับลงบทลงโทษนะครับเผยว่าได้รับบทเรียนกับเรื่องนี้แล้วครับประเด็นร้อนของวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยนะครับจากเหตุการณ์ระหว่างการแข่งขันรายการ
ค่ะ
FMSCT Thailand Road Racing Championship 2024 ครับรุ่น Production 150 นะครับสนามที่ 5 ที่ Thailand Circuit จังหวัดนครปฐมเมื่อวันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยนักแข่งวัย 14 ปีครับ เจ้าของรถหมายเลข 17 ไปเบียดคู่แข่งช่วงตรงทางตรงก่อนจะเข้าเส้นชัยครับ จนส่งผลให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยล้มคว่ำก่อนจะชูมือแสดงความดีใจจนโดนวิจารณ์อย่างหนักเลยถึงความปลอดภัย
อืม
และก็น้ำใจนักกีฬากับเรื่องนี้ หลังจบการแข่งขันเนี่ย
ค่ะ
ในสนามนะครับก็ได้ตัดสินปรับอันดับ 3 ตำแหน่งนะครับ เนื่องจากนักแข่งหมายเลข 17 คือคนที่ไปเบียดเบอร์ 29 เนี่ย
อืม
ขับขี่รถอันตราย ต่อมาทีมต้นสังกัด
ค่ะ
EEST นะครับ ทีม East NT Racing Team นะครับขออภัยโดยได้ประกาศลงโทษหมายเลข 17 คือได้รับบทลงโทษแล้วนะ ไม่ให้ลงแข่งในสนามที่
อืม
6 ในครั้งต่อไปในวันที่ 21 ที่ผ่านมา
ค่ะ
โดยให้เหตุผลสอดคล้องกับคำตัดสินของนายสนาม คือเขาเนี่ยมีพฤติกรรมการขับขี่โดย ประมาทไม่ปลอดภัยนะครับ ล่าสุดสมาคมกีฬาแห่งรถจักรยานแห่งประเทศไทยเนี่ยออกแถลงการบทลงโทษ ระบุนะครับว่าสมาคมไม่ได้นิ่งนอนใจ
อืม
โดยหลังจากตรวจสอบแล้วได้มีคำสั่งลงโทษ 2 ประการครับ 1 คือระงับใบอนุญาตการแข่งขันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ และงดใบอนุญาตของ License FIM นะครับ ประจำปี 2568 แล้วก็ย้ำว่าสมาคมเนี่ยไม่ส่งเสริมให้เกิดความรุนแรง และเสียหายต่อภาพลักษณ์การแข่งกีฬารถจักรยานยนต์ครับ
อืม คือเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมดูคลิปไปด้วยกันขนาดเราไม่ได้เป็นคนติดตามในแวดวงมอเตอร์ไซค์เรายังอุ้ยดูเนี่ยตั้งใจเบียดไหมคุณผู้ชมคิดว่าเป็นอุบัติเหตุหรือตั้งใจเบียดแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้อุตส่าห์สงสัยว่าหรือเขาเรียกให้คนมาช่วยเพื่อนไม่ใช่นะคะคือเป็นการชูมือแสดงความดีใจที่ตัวเองเนี่ยแซงจนเข้าเส้นชัยจนชนะอะไรก็ตามนะนี่เนี่ยโอ้โหคือตอนนี้ชาวเน็ตวิจารณ์กันเดือดมากๆเลยนะคะว่ามันไม่เหมาะสมเลยกับพฤติกรรมนี้นะคะแล้วก็เหมือนน้องไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย
คือ ครับ ครับ โอ้ ทำผิด
ไปทำผิดหรือเกือบจะทำให้อีกคนนึงเนี่ยขออภัยหลายคนบอกเกือบจะเสียชีวิตได้นะกระแทกไปแรงขนาดนั้นถ้ามันไปหัวฟาดถ้ามันไปอะไรขึ้นมาเนี่ยนะคะแล้ว
ครับ
ลงดาบแบบนี้งดใบอนุญาต1ปีเนี่ยมันก็จะน้อยไปไหมกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเกิดการถกเถียงกันอย่างมากเลยนะคะในแวดวงของนักกีฬามอเตอร์สปอร์ตเองก็ตามหรือแม้กระทั่งคนที่ได้ติดตามข่าวนี้ด้วยนะคะตอนนี้เป็นแถลงการเบื้องต้นล่าสุดนะคะสมาคมกีฬารถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยก็ยืนยันว่าไม่สนับสนุนความรุนแรงนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่กำลังถกเถียงกันเยอะเหมือนกันคุณผู้ชมขาก็คือเรื่องของป้ายค่ะมีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งเขาไปเห็นอยู่ที่จริงๆคนอื่นควรต้องเห็นด้วยนะแต่ว่าอันนี้คุณพี่ท่านนี้เขาเห็นแล้วเขาก็ถ่ายรูปมาลงแล้วป้ายเนี้ยค่ะคุณผู้ชมมันน่าสนใจมากๆนี่ค่ะนี่นะคะขอบคุณต้นทางด้วยนะคะนี่คือภาพแล้วก็โพสต์ที่เกิดขึ้นนะคะบอกเอ๊ะอะไรเกี่ยวกับพาสปอร์ตเพราะว่าบนป้ายเนี่ยจะมีรูปผู้ชายชาวจีนคนหนึ่งนะคะแล้วก็มีนี่พาสปอร์ตมี
อืม อืม
ลักษณะตัวเลขแบบนี้เลยนะคะ 100% อะไรก็ไม่รู้พี่เขาก็เลยบอกว่าใช้ Google แปลมาได้ประมาณว่าเกี่ยวข้องกับการรับทำพาสปอร์ตแบบนี้อ้าวล่าสุด ทีมข่าว PPTV ตรวจสอบเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมอยู่ตรงสี่แยกห้วยขวางเลยนะคะตรงข้ามกับ ศาลพระพิฆเนศเลยเทวาลัยพระพิฆเนศเลยตรงนั้นเลยอะค่ะสี่แยกเลยมาดูตัวหนังสือกันนะคะบรรทัดแรกเนี่ยบอกว่าจัดส่งด่วนพาสปอร์ตถูกกฎหมาย 100% เข้าประเทศได้นะคะลงมา30 เทียน30 วันนั่นเห็นไหมคะคุณผู้ชมเข้าประเทศได้30 วันได้พาสปอร์ตเล่มที่2รักษาความปลอดภัยทำก่อนจ่ายทีหลังไม่ต้องห่วงจัดหาตัวแทนทำธุรกิจให้คุณได้ทั่วโลกอันนี้หมายถึงนอมินีนะคะคุณอยากจะไปทำธุรกิจที่ไหนติดต่อผมมาเลยก็จะมีตั้งแต่พาสปอร์ตของอินโดนีเซียค่ะ 30,000 บาทวานูอาตูเนี่ยขออภัยเราไม่แน่ใจว่าเขาใช้หน่วยเงินไหนนะแต่ว่า 30,000 ไม่รู้ว่าหยวนหรือว่าใช้บาทนะคะมี 30,000 มี 70,000 กัมพูชาเนี่ย100,000และก็ตุรกีเนี่ย 150,000 นะคะมีเบอร์โทรศัพท์ช่องทางติดต่อด้วยละค่ะพร้อมกับรูปของผู้ชายคนนี้ที่ยืนยิ้มแป้นแล้วก็ถือในส่วนของพาสปอร์ตอยู่เล่มหนึ่งนะคะเหมือนเชิญชวนแบบนี้แล้วคนนี้เขาชื่อว่านายเฉินต้าฟาค่ะเป็น President ของบริษัท New World Immigration Group ที่ดูแลเรื่องของการ immigration เข้าเมืองออกเมืองแบบนี้คุณผู้ชม เอ๊ะทำได้เหรอทำได้เหรอ นี่มันเป็นกฎหมายประเทศไหนเราอยู่ในสังคมไทยแบบนี้นะคะทำไมถึง มาโพสต์แบบนี้แล้วก็เขาเรียกอะไรมาแปะป้ายบิลบอร์ดใหญ่ขนาดนี้แล้วแบบโหกลางเมืองเลยคืออยู่ตรงสี่แยกห้วยขวางเป๊ะๆเลยนะคะคุณผู้ชมล่าสุดทีมข่าว PPTV ของเราก็ส่งนักข่าวลงพื้นที่แล้วเดี๋ยววันนี้น้องจะลงไปดูนะคะจะคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องไปดูที่ตำรวจตรงนั้นตำรวจห้วยขวางท่านเห็นไหมคะเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยหรือว่ามันเป็นภาษาจีนท่านเลยไม่แน่ใจว่าเขาขายอะไรแต่ลองใช้
อืม ครับ อา
Google แปลก็ได้นี่คะ มันก็ประหลาดแล้วไหมเนี่ยมีเอาพาสปอร์ตมาขึ้นแบบนี้นะคะ
อืม
ก็นี่เป็นเหตุการณ์ล่าสุดเลยที่ชาวเน็ตเขาก็ตกใจกลัวกันนะว่า เฮ้ย นี่มันเรื่องอะไรกัน มีการรับทำอะไรแบบนี้ด้วยหรือ แล้วตกลงนี้ธุรกิจอะไรกันแน่นะคะสีขาวสีดำ
อา
หรือว่ามันทำได้ไหมในประเทศไทยของเรานะคะอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันวันนี้ทีมข่าว PPTV ลงพื้นที่เรื่องนี้ค่ะ
ครับ